สวัสดีครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทยนะครับ มื้อนี้มาหากินกับพี่น้องชนเผ่าไตแดง บ้านนาฮีดเมืองแอดแขวงหัวพันครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งการเล่นตับสากนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไตแดงนะครับนิยมเล่นนะครับในช่วงงานกินเจียงครับ การละเล่นในงานกินเจียงก็สิมีตับสากเล่นหมากตอแระ เล่นไอ้แช่หุ้มแหวแต่มื้อนี้เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ ตับสากครับ ซึ่งการละเล่นชุดนี้นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศ ของเมืองแอดแขวงหัวพันได้รับรางวัลนะครับ 1,700,000 กีบ การละเล่นเป็นจังไดแน่ครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับมื้อนี้นะครับตู้ลมพาเลาะนะครับ มาอยู่บ้านนาฮีด นะครับเมืองแอด แขวงหัวพันครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ครับ สิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับ ประเพณีการกินเจียงนะของพี่ของน้องชาวหัวพันครับพี่น้องครับ นะประเพณีที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้แต่ละงานกินเจียงเขาก็คือพิธีตับสากพิธีไอ้ตอแระนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าขาดตัวนี้บ่ได้แต่ว่า หลายๆพื้นที่นะ
อาจารย์ที่พี่น้องเฮามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์อดใจรอเด้อนะ ชมศิลปะพื้นบ้านเฮาซะก่อน
สำหรับบ้านนาฮีดนะครับ
ฮีต 12 คอง 14 บ้านเฮาก็มีแบบนี้แหละนะ
แขกบ้านแขกเมืองครับ มื้อที่สอง
มีทั้งฮีตทั้งคอง
มื้อที่สามเพิ่นสิเอาคนมาร่วมกันเบิดอยู่นี่นะ
ปาฮีตแล้วมันสิหมอง ปาคองมันสิเศร้า
แล้วก็มีผู้อุปถัมภ์
เฮ็ดจั่งใด
เบียร์บ่อึดกินครับ
ฮีตคองเฮา
กินได้บ่
จะให้
ครับ มื้อนี้นะครับ
ยืนยงมั่นเนาะ ม่วนซื่น
เบียร์บ่อึดกินแต่กินบ่ได้ เบียร์บ่อึดกิน กินบ่ได้ครับ กินแต่น้ำครับ นะครับ อ้าว นะครับ ครับพี่น้องครับ ทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะของผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อบ้านพ่อเมือง โต๊ะระดับห้องการ โต๊ะระดับครูบาอาจารย์เฮานะครับ สำหรับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวฝ่ายเตรียมสถานที่นะครับ เตรียมสถานที่ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นะ ถ้าแต่พร้อม เช็คความพร้อมนะครับ เนี่ย เช็คความพร้อมแล้วก็สิเล่นแล้วครับ บ่เสื้อจ้ะ
เอาสิบก็จะบ้านพื้นเมือง
มื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ
เนาะ
บ้านนาฮีดของเฮานะครับมีกลอง
ศิลปะ
มีกลองนะครับ นี่นะครับ นักแสดงนะครับ นะครับ ก็จะมีนะครับ อุปกรณ์ก็คือไม้ยาวประมาณ 3 เมตร 4 เมตร นี่คือฝ่ายอุปถัมภ์ของเฮานะครับพี่น้องครับ นักร้องครับนักร้อง อันนี้นักร้องฝึกหัดครับคนนี้นักร้องฝึกหัด เป็นนักร้องฝึกหัดคนนี้ ลูกสาวนักร้องครับแต่ว่าอันนี้บ่เป็นลูกนักร้องครับอันนี้ ลูกนักดนตรีลูกนักดนตรี นะครับอันนี้เป็นพิธีตับฉาก
ขอเสนอท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย
การละเล่นตับสาก
มารับชมศิลปะของบ้านนาฮีดเฮา เป็นหีดของประเพณีมาแต่เก่ารุ่นหลังเพิ่นว่าเอ้ย มาแต่ไสแต่ใดขอเชิญเด้อแขกต่างบ้านหลานต่างเมืองมาเบิ่งเด้อหีดของประเพณีของเฮาเขาเอิ้นว่าตับสากว่าซั่นนะ
โคซกเขา อันนี้โคซกเข้าโคซกเข้าครับ
เพิ่นว่า ภาษาซับกลางเพิ่นก็ว่าตับไม่คู่นี่อย่าให้นิดแข้งนิดขากันเด้อ
นะครับรูปแบบก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับ แต่ของเฮานะครับบ้านนาฮีดเฮานะครับบ้านนาฮีดก็สิ มีขนางทางกลางครับ นะเมื่อวานนี้พาพี่พน้องไปเบิ่งอยู่ที่บ้านศพบันสิบ่มีทางกลางครับแต่ว่ามื้อนี้ นะครับออกแบบได้ สวยงามมากครับไม้ก็ใส่สีหลากสีครับ นะ
มันบ่ครบคนหรอบอกจอยมา
<laughs>
ฮะ เวียนไหนหรอไปบ่ เป็นลูกเสือ ไปเลยเหรอ ได้
สำหรับ เคยได้รางวัลเลยบ่เฮานี่เนาะไปแข่งได้รางวัลเท่าไหร่
จ้า
บ่ได้ที่อยู่บ่
ล้านเจ็ดล้านเจ็ด
อันไป 1,700,000ครับอันนี้นะครับ
ยังไรรางวัลอยู่
การแสดงชุดนี้นะครับเคยไปรับรางวัลนะครับที่เมืองแอดมาแล้วครับ
1,700,000 กีบ
1,700,000 กีบครับ
บ่แม่น1,700,000 บาท
<laughs> เอาละครับเห็นแล้วเดี๋ยว นะครับกองเชียร์กับสิตบมือให้จังหวะครับกองเชียร์ นะวันนี้ก็จะเคาะกันนะครับนะ นะครับ ชุดนี้การแสดงชุดนี้นะครับได้รับรางวัลนะครับ ชนะเลิศนะครับ 1,700,000 กีบครับ นะเขากู้กับสิตีกองเขาครับ
สุปนับนะ
สำหรับการละเล่นตับฉากนะครับเล่นในช่วง กินเจียง
พี่น้องอยู่ทางนอกตบมือได้เด้อ เป็นจังหวะนะ อยู่นอกอยู่สองอยู่เกียร์ก็ตบมือกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย มีความม่วนความมัน วันนี้ขอบอกขอบใจ ขอเสียงตบมือหลายๆ ขอเสียงตบมือหน่อยเด้อ อันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะ เป็นບົດຟ້ອນປະເພນີຂອງຮີດ 12 ຄອງ 14 ເຮົາ บ้านนาฮีด โดยเฉพาะ ວ່າຊັ້ນເດເນາະ. ຂໍສຽງຕົບມືອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຈະວ່າບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າ.
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สิให้แขกต่างบ้านต่างเมืองนะครับ นะ แขกต่างประเทศที่มาร่วมงานนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมนะ ทดลองเล่นนะครับ ทดลองเล่นตับสากนะครับ ตู้ลมกะสิลองลงไปเล่นครับ สิเป็นจังใดครับ ไม้สิหนีบขาหรือสิกงจงเกงเจงจังใดนะครับ พี่น้องครับ ทดลองเล่นครับพี่น้องครับ มาเลยครับ
ຕົບແຊຂອງເຮົາເຊີນຂຶ້ນເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕົວລົງພາເລາະนะครับ ใช่ ตกนะครับ ตก มันต้องไปเฮียนคือโตเข้าไปมาดู โตเข้าไปมาดู เอาเจ้าเข้าไปมาดู ได้ ได้ ไป ลอง เอาเลย เจ้าไป ครับ ตอนนี้นะครับ ให้แขกผู้มาร่วมงานนะครับ พี่น้องทดลองเล่นครับ ทดลองเล่นนะ ทดลองเล่นครับ ก็คือมีกิจกรรมร่วมนะ ผิดถืกบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ สำหรับพี่สำหรับน้องนะครับ ที่ผ่านมาทางเมืองแอด ผ่านมาทางซำเหนือ ผ่านมาทางแขวงหัวพันนะครับ พี่น้องกะ ถ้ามีโอกาสกะมาแวะเบิ่งนะครับ ในช่วงงานกินเจียงนะครับ การละเล่นที่นี่นะครับ ก็สิมีแทบทุกบ้านครับ ที่มีการกินเจียงครับพี่น้องครับ นะ การกินเจียงนะครับ บ้านที่มีการกินเจียงก็คือบ้านนั้นเพิ่นนับถือศาสนาผีครับ บ่มีศาสนาพุทธ บ่มีพระนะครับ บ่มีพระสงฆ์นะครับ ครับพี่น้องครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเบิ่งครับ มาร่วมกิจกรรม โอ้ สนุกสนานมากๆ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้นะครับ จากลาพี่จากน้องไปกับบรรยากาศการรำวงสามัคคีม่วนๆ ครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
พระสงฆ์ใหญ่ เดินไปจนแจ้ง ที่นอนนาที อย่าไปใจน้อย ว่าผัวลอยไปแนวบ่ดี หาดใหญ่หาดน้อย บ่เคยมี ผัวทำหน้าที่ บ่เคยนอกใจ เอาเกี่ยว เกี่ยวกันเด้อ วันนี้นะ ມີຫຍັງກະພໍ ຕອນເຊົ້າອ້າຍຟ້າວໄປການ ອ້າຍຢ້ານໄປວຽກບໍ່ທັນ ທາງຫ້ອງການເຂັ້ມງວດເວລາ.
ເປັນຜູ້ໃຫ້ງານທຸກມື້ທຸກວັນ ບໍ່ສົນຄວາມພະລະຍາ ຕອນໃຊ້ຖືກເວລາ ຈະຕ້ອງນຳພາມັນເປັນຕາຫື. ຈັ່ງແມ່ນເດິກເດີ ຄືເພິ່ນນຳໂມງເວລາ ຂໍໂທດເດີພັນລະຍາ ອ້າຍຜິດເວລາບາງຄັ້ງບາງຄືນ.